มาดูครับ วันนี้จะทำไข่เจียวไฮโซครับ มีชูรสไข่สองใบน้ำปลานะครับเพื่อนๆมาดูกันครับ ว่าจะอร่อยขนาดไหน ไข่เจียวไฮโซครับ ครับ อ่าขั้นแรกเราก็ตอกไข่สองใบใส่ถ้วยก่อนครับ ตามด้วยชูรสนิดหน่อยน้ำปลานิดหน่อยครับ นะครับชูรสแล้วครับชูรส ครับน้ำปลานิดหน่อยครับเดี๋ยวเราจะตีไข่แล้วก็ทอดครับ ไข่ทอดไฮโซจากพันพันดี Channel นะครับเตรียมติดตามดูนะครับว่าอร่อยขนาดไหน ตีไข่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะ ใส่น้ำมันกระทะ ครับ ในกระทะนะครับเดี๋ยวเราจะใส่น้ำมันครับ ครับใส่น้ำมันไปเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวจุดไฟครับติดไฟครับเตาแก๊สเดี๋ยวจุดไฟก่อนครับ ให้กระทะร้อนๆแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ไข่ที่ตีไว้นะครับ ไข่ทอด ไฮโซครับไข่ทอดไฮโซจากพันพันดี Channel ครับ ใส่ไข่ไปแล้วนะครับใส่ไข่ไปแล้ว รอแป๊บนะครับไข่ทอดไฮโซ จากพันพันดี Channel ครับ เริ่มน่าทานแล้วนะครับเริ่มน่าทานแล้ว เดี๋ยวได้ทานกันครับ ใกล้แล้วครับใกล้แล้วเดี๋ยวกลับด้านก่อนครับ กลับด้านแล้วครับสีสวยไหมครับสีสวยไหมครับน่าทานไหมครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามพันพันดี Channel ด้วยครับไข่ทอดไฮโซครับ เสร็จแล้วครับไข่ทอด ไฮโซครับ เรียบร้อยครับน่าทานไหมครับไข่ทอดไฮโซจากพันพันดี Channel ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับมาครับมาทานด้วยกันครับไข่ทอดไฮโซ จากพันพันดี Channel ครับ มาครับทานด้วยกันครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ